โอเคครับ สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับมาลุยสวนมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ดอกไม้สีทอง นี่ครับ ห่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่เอา ไม่จับดีกว่า เดี๋ยว ลูกละห้าร้อยแล้วไม่ไหว นะครับ ปลูกไว้หลายต้น นี่ พ่อค้าแม่ค้านะครับ มาเหมา มาจองไว้แล้วนะครับเนี่ย เห็นคุณตาบอกอย่างนั้นนะครับ มี พ่อค้าแม่ค้ามาจองแล้ว โอ้ นี่นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมา ดูสวนมะม่วงครับ นี่ นี่ครับ เป็นสวนมะม่วงของคุณตาอะไรนะ จำชื่อแกไม่ได้ นี่ครับ เป็นมะม่วงสีทองนะครับดอกน้ำดอกไม้สีทอง นี่ครับ นี่ครับ ลูก โตๆเลย อันนี้ลูกโตครับ ทีแรกนะครับผม ทีแรกนะครับผมมองเข้ามานะครับ เหมือนจะไม่มีลูกนะครับ แต่พอเข้ามานะครับ ลูกดกมากๆนะครับ ลูกเยอะมากๆออกลูกเยอะเลยเลยนะครับนี่ นี่ครับก็ ลูกเล็กลูกน้อยก็มีนะครับ ก็จะมี ต้นมะกรูดด้วยนะครับในสวน นี่กำลังออกดอกก็มี เยอะเลยครับ นี่ โอ้ระบบน้ำวางท่อนะครับเนี่ย ระบบน้ำ คุณตาจะวางท่อ วางท่อ ติดหัวสปริงเกอร์ นะครับ ทางนี้ ก็มีเหมือนกัน โอ้อันนี้ยังไม่ได้ห่อ เยอะเลยนะครับทางนี้ แสดงว่า ลูกอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเขาถึงไม่ห่อนะครับ เพราะว่าทางนี้ ต้นเล็กต้นน้อยเยอะเลย นี่ มี มีกอไผ่ด้วย นี่ นี่ลูกเล็กนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เขาไม่ได้ห่อ บางต้นก็ไม่เป็นนะครับ บางต้นก็เป็นดกเลยนะครับ ในสวนนี้ก็จะมีมะพร้าวอุ๊ย มะพร้าวน้ำหอมด้วย นี่ลูกอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ห่อ ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ คุณบอกคุณลุงบอกว่า ถ่ายได้ลุยแล้วครับผม ไม่รอช้าแล้วครับ นี่ แต่ทางนี้นะครับจะดกมากๆนะครับ ทางหน้าสวนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น แกน่าจะปลูกต้นมะขามนะครับ ปลูกมะขาม ปลูกมะพร้าว มะม่วงก็มี โอ้มะม่วงนี่ได้หลาย หลายบาทอยู่นะครับนี่ เยอะเลย นี่น่าจะเป็นต้นมะนาวหรือเปล่า มะนาว มะนาวแป้นนะครับ โอ้ต้นนี้ก็ดกนะครับมะม่วง สวนแกน่าอยู่มากบ้านแกน่าอยู่มาก อ๋อแกทำบ้านอยู่ที่นี่นะ แก้วมังกรก็มี แก้วมังกรแก้วมังกร มะพร้าวนี่ก็จะเป็นมะพร้าว ธรรมดานะครับมะพร้าวลูกใหญ่ที่เขาปลูกไว้ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมสวน นะครับ นี่ครับจะเป็นสวน มะม่วงนะครับ ไอ้ทุกถุงนะครับ เขาก็จะเจาะรูไว้นะครับเนี่ย เจาะรูไว้ เพื่อไม่ให้ ถุงนะครับ อับชื้นนะครับ มีไอน้ำ ในถุงนะครับหรือว่าจะไปทำ อะไรอะ ไอน้ำจะทำให้ มะม่วงนะครับเสียได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น โชคอนันต์หรือเปล่า อ่านี่น่าจะเป็นโชคอนันต์ มะม่วงนะครับ นี่ด้วย อันนี้ด้วย น่าจะเป็นโชคอนันต์ไม่โชคอนันต์ก็ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เดาไป นะครับลุงสวนของคุณลุงนะครับก็อยู่ แถวแถวอบตบ้านโศกนะครับที่ทำการอบตบ้านโศกนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย เยอะเลยครับมะม่วง โอเคครับคลิปคลิปนี้ก็คงจะ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับคลิปคลิปนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับผมคลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับ